แคบหมูกรอบๆมาแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการกินแคบหมูนั่นเองนะทุกคนก็จะเหมือน ASMR เลยนะครับ คลิปนี้ก็ดังกรุบๆกรอบๆนะครับนะทุกคนก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน นี่โอ้โหแบบกรอบมากทุกคน อย่างกรอบอะ นี่ครับอันยาวๆอ่ะ อย่างกรอบ ซื้อมาในราคาถุงละ20 บาทนะครับทุกคน ก็ได้เยอะอยู่นะ ประมาณจานหนึ่งเลยอ่ะ อร่อยครับ สุดยอด กรอบมาก อันนี้ดูดิว่าจะกรอบขนาดไหนนะทุกคน กรอบกรอบ คอแห้งเลย <laughs> ควรมีน้ำด้วยนะครับนะ เวลากินนะครับนะ ไม่งั้นจะติดคอได้นะทุกคน กรอบจริงๆครับทุกคน ฟังจากเสียงได้เลย อร่อย แล้วก็กรอบนะทุกคน อุ้ยหล่น <laughs> อันนี้ใหญ่นะครับทุกคน เยี่ยมครับ อร่อย มันกรอบแล้วก็อร่อยนะครับทุกคน จะหมดแล้วนะทุกคน ผมขอกินไม่หมดแล้วกันนะครับนะแบบมันติดตรงนี้มาก ไม่ได้มีน้ำด้วยนะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะใครที่อยากให้ผมลองกินอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ